สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราช่องที่เราตั้งใจจะอยู่เคียงข้างผู้สูงอายุทุกคน เพื่อให้ชีวิตวัยเกษียณของคุณเต็มไปด้วยความแข็งแรงความสุขและอิสระ ในการดูแลตัวเองวันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนมองข้ามแต่กลับมีพลังซ่อนอยู่มหาศาลในการรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงช่วยให้เดินได้คล่องแคล่วยืนได้นานและลดความเสี่ยงในการล้มซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเมื่ออายุมากขึ้น คุณรู้หรือไม่ว่าหลังอายุ 60 ปีขึ้นไปร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวแม้จะไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือปวดแต่เช้าวันหนึ่งอาจลุกจากเตียงได้ยากขึ้นเดินขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยง่าย หรือยืนแปรงฟันนานๆก็เมื่อยขาจนต้องหาที่นั่งพักปัญหาเหล่านี้เกิดจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลง ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆจะกระทบกับความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต และอาจต้องพึ่งพาคนอื่น โดยไม่ตั้งใจ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงไม่ต้องออกกำลังกายหักโหมแต่ได้ผลจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ ทั้งการเลือกดื่มนมอุ่นผสมขมิ้นก่อนนอนการเพิ่มเนยอัลมอนด์เป็นของว่างยามค่ำหรือแม้กระทั่งน้ำเชอรี่เปรี้ยวที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และทำให้หลับลึกขึ้นฟังดูง่ายใช่ไหมคะแต่หลายคนทำผิดวิธีมาตลอด ถ้าคุณอยากมีขาแข็งแรงก้าวเดินได้อย่างมั่นใจ ไปจนถึงวัย 80-90 ปีห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะเพราะนี่คือสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อหายไปอย่างเงียบๆพร้อมแล้วไปดูเคล็ดลับดีๆกันเลยค่ะ วงจรซ้ำซากนี้สุดท้ายก็นำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อเสื่อมตามวัย ซึ่งเป็นการสูญเสียกำลังและมวลกล้ามเนื้อตามอายุและมันไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกอ่อนแอเท่านั้นคุณรู้หรือไม่ว่าจะมีผู้สูงอายุประมาณ 38 คนถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจากการหกล้มที่เกิดจากการสูญเสียกล้ามเนื้อและทั้งรุ่นกำลังถูกพรากเสรีภาพการเคลื่อนไหวและคุณภาพชีวิตไปอย่างเงียบๆด้วยภาวะสูญเสียกล้ามเนื้อแบบนี้ซึ่งมักไม่ได้รับการสังเกตนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ประหลาดใจแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีคุณก็อาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ถึง 33% หลังอายุ 60 ปีคุณอาจยังคงดำเนิน ชีวิตตามปกติเดินหรือปีนบันไดแต่ภายในกล้ามเนื้อของคุณอาจอ่อนแรงและหดตัวอย่างกระทันหัน ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพธรรมชาติที่มุ่งเน้นวิธีแก้ไขที่สอดคล้องกับร่างกายไม่ใช่ขัดแย้งกับร่างกายวันนี้ฉันขอนำเสนอ 11 วิธีที่ทรงพลังราคาประหยัดและหาซื้อได้ง่ายที่สามารถช่วยรับมือกับปัญหานี้ได้สำเร็จโดยอันดับหนึ่งในลิสต์นี้ถือว่าทรงพลังที่สุดโปรดตั้งใจฟังให้ดีเพราะมันมีประสิทธิภาพมากกว่ายาหลายชนิด ในการรักษามวลกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุตามงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ใน American Journal of Scientific Nutrition และสิ่งที่คาดไม่ถึงที่สุดคือแม้ไม่ออกกำลังกายก็ได้ผล ข้อ 11 น้ำซุปกระดูกหรือเจลาตินวัว นอกจากจะเป็นอาหารอุ่นสบายแล้ว งานวิจัยยังพบว่าน้ำซุปกระดูกและเจลาตินวัวช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะถ้าดื่มก่อนนอนคอลลาเจน โดยเฉพาะชนิดที่ 1 และ 2 มีความสำคัญในการดูแลกล้ามเนื้อข้อต่อและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันให้แข็งแรงเมื่อสูงวัยน้ำซุปกระดูกและเจลาตินคุณภาพสูงอุดมไปด้วยคอลลาเจนอีกทั้งยังมีกรดอะมิโนอย่างโปรลีนและไกลซีนที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมกล้ามเนื้อลดการอักเสบขณะนอนหลับและช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุในการคงความแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ เพราะการฟื้นฟูกล้ามเนื้อส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างนอน ไกลเซนก็เชื่อมโยงกับการนอนหลับดีขึ้นด้วย อาหารที่มีเจลาตินยังมีโปรตีนชนิดพิเศษที่ย่อยง่ายมากๆจริงๆแล้ว แค่ถ้วยน้ำซุปกระดูกหรือชาเจลาตินอก็ให้สิ่งที่ร่างกายต้องการโดยไม่ทำให้ท้องอืดหรือไม่สบายเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่กินอาหารมื้อใหญ่ยากควรเลือกน้ำซุปกระดูกตุ๋นช้าหรือเจลาตินวัวที่ได้จากวัวเลี้ยงด้วยหญ้าไม่มีโซเดียมผงชูรสหรือกลิ่นสังเคราะห์เพิ่มเพราะสารเหล่านี้อาจเป็นโทษมากกว่า คุณเพียงแค่เติมเจลาตินอ1ช้อนโต๊ะลงในน้ำอุ่น หรือชาอุ่น สมุนไพรถ้วยเล็กๆก่อนนอน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ควรดื่มน้ำซุปกระดูก1ถ้วยก่อนนอน 30-60 นาทีถ้าอยากได้ สารอาหารเพิ่มและลดการอักเสบให้เติมเกลือทะเลหรือขมิ้นเลือกสิ่งที่เข้าใจง่ายสบาย ไม่ซับซ้อนแค่นี้น้ำซุปเนื้อกับเจลาติน ก็เป็นคู่หูสุดยอดในการปกป้องกล้ามเนื้อช่วงกลางคืน ถ้ากำลังมองหาทางเลือกที่ข้นกว่าอิ่มกว่า และได้ผลดีไม่แพ้กันโปรดพิจารณาทางเลือกถัดไปกรุณาคอมเมนต์ อายุของคุณเมืองที่รับชม และข้อสงสัยใต้คลิปนี้ก่อนที่เราจะไปต่อ ข้อ 10 คือคอตเทจชีสโปรตีนเคซีนย่อยช้าซึ่งมีมากในคอตเทจชีสจะช่วยให้กล้ามเนื้อได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่องถึง 8 ชั่วโมงขณะนอน เพราะช่วยป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อในช่วงอดอาหารข้ามคืนที่ร่างกายไม่มีเชื้อเพลิงอื่นเข้ามาเคซีน จึงสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยคอตเทจชีสครึ่งถ้วยให้โปรตีนคุณภาพสูง 13 กรัมแคลเซียมวิตามิน B และทริปโตเฟน ซึ่งช่วยให้ผ่อนคลายและนอนหลับดี ขึ้นด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงเหมาะมากเป็นของว่างก่อนนอนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และช่วยให้ตื่นเช้ารู้สึกสดชื่นไม่ปวดเมื่อยพร้อมลุยกิจกรรม ในผู้สูงวัยคอตเทจชีสช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้องานวิจัย ใน British Journal of Nutrition พบว่าการกินอาหารที่มีเคซีน เช่นคอตเทจชีสก่อนนอนเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อช่วงกลางคืนได้ 31% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินอะไรเลยแม้บางคนเลี่ยงนม เพราะย่อยยากแต่ผู้สูงวัยส่วนมาก สามารถกินคอตเทจชีสได้ดี โดยเฉพาะถ้ากินปริมาณเล็กน้อยเพราะมีแลคโตสต่ำเพื่อดูแลกล้ามเนื้อและฟื้นฟูแนะนำให้กินคอตเทจชีสไร้มันแบบ plain ครึ่งถ้วย 30-60 นาทีก่อนนอนถ้าอยากได้รสสัมผัสลองเติมเมล็ดเจียกล้วยหั่นหรืออบเชยถ้าชอบหวาน เล็กน้อยเติมน้ำผึ้งธรรมชาติ แต่ระวังน้ำตาลสูงหลีกเลี่ยงคอตเทจชีสแต่งรสหรือผสมสารเพิ่มเนื้อสัมผัส และน้ำตาลเลือกแบบออร์แกนิกส่วนผสมน้อยวัวเลี้ยงด้วยหญ้ายิ่งดี ถ้าคุณกำลังมองหาโปรตีนพืชที่ดีต่อสุขภาพลำไส้และได้ผลดีเท่าๆกัน เต้าหู้เทมเป้คือตัวเลือกที่ 9 เทมเป้เป็นมากกว่าโปรตีนจากพืชหมัก เพราะให้โปรตีนสมบูรณ์ และแร่ธาตุที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเทมเป้เหมาะมาก เป็นของว่างก่อนนอนสำหรับคนที่อยากให้ร่างกายฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และลดการสูญเสียขณะนอนผู้สูงวัยที่กินโปรตีนถั่วเหลืองหมักอย่างสม่ำเสมอจะมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และดูดซึมโปรตีนได้ดีกว่าคนที่ทานอาหารโปรตีนต่ำอีกทั้งเทมเป้ย่อยง่ายเพราะผ่านการหมักธรรมชาติเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาท้องอืดหรือลำไส้ 5 เทมเป้ยังมีโปรไบโอติกสูงช่วยดูแลลำไส้ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่คนมักมองข้ามในการดูแลกล้ามเนื้อ และการดูดซึมสารอาหาร ลำไส้แปรปรวนในผู้สูงวัยส่งผลให้ร่างกายดูดซึมอาหารไม่ดีและเกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเร่งการเสื่อมกล้ามเนื้อการกินอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงเช่นเทมเป้ช่วยให้ลำไส้กลับสู่สมดุลดูดซึมแคลเซียมแมกนีเซียม และกรดอะมิโนที่จำเป็นได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งแคลเซียมแมกนีเซียม และธาตุเหล็กจากพืชสำคัญสำหรับข้อต่อพลังงานและการหดเกร็งกล้ามเนื้อ หลายผู้เชี่ยวชาญปัจจุบันมองว่าการกินโปรตีนสูง รวมกับโปรไบโอติกเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยเทมเป้ถือว่าอุดมคุณค่าสูงควรเลือกกินเทมเป้แบบออร์แกนิก ไม่ผสมซอส หรือผ่านการทอดหรือแปรรูปมากลองกินเทมเป้หั่นลูกเต๋า 85-115 กรัม นึ่งหรือผัดเบาๆ 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน หรือคลุกพริกไทยดำขมิ้นหรือกินคู่ กับผักนึ่งสำหรับจานที่สมดุลอีกตัวเลือกที่ดีต่อกล้ามเนื้อคือปลาทูน่า ในน้ำมันมะกอกแต่ขอพูดถึงทีหลังส่วนไข่ต้มจัดอยู่ในอันดับ 8 ทุกคนคงเคยได้ยินข้อดีของไข่ โดยเฉพาะกินเป็นอาหารเช้า แต่ไข่ต้มก็ เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่คนสูงวัยมักมองข้าม ในการรักษากล้ามเนื้อระหว่างหลักโปรตีนคุณภาพสูง ซึ่งสำคัญมากต่อการคงการสร้างและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น สามารถพบได้ในไข่เพียงฟองเดียว มีโปรตีนราว 6 กรัม และมีแร่ธาตุหลายชนิด เช่นวิตามิน B12 โคลีน และซีลีเนียม ซึ่งช่วยสนับสนุนการทำงานและซ่อมแซมของเซลล์ประสาทกับกล้ามเนื้อที่สำคัญกรดอะมิโนลิวซีน ซึ่งกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อก็มีอยู่ในไข่ทำให้ไข่ เป็นหนึ่งในแหล่งธรรมชาติที่ดีมากนี่สำคัญกับผู้สูงอายุเพราะร่างกายจะสูญเสียความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อตามวัยแม้บางคนกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลแต่การวิจัยล่าสุดยืนยันว่าคอเลสเตอรอลในไข่ไม่ส่งผลเสียต่อคอเลสเตอรอลในเลือดของคนส่วนใหญ่คุณภาพอาหารโดยรวมสำคัญกว่าลองกินไข่ต้มสุก1หรือ2ฟองก่อนนอนราว 30-60 นาทีจะได้รับประโยชน์เต็มที่เตรียมง่ายย่อยง่าย และเหมาะกับคนที่ไม่อยากอาหารช่วงค่ำต่อไปอันดับ 7 ปลากระป๋องในน้ำมันมะกอกถ้าคุณหาของง่ายๆแต่เต็มไปด้วยไขมันดีและโปรตีนที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อปลากระป๋องคือคำตอบกรดไขมันโอเมก้า 3 กับโปรตีนสมบูรณ์ในปลากระป๋องสำคัญต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อโอเมก้า 3 ในปลากระป๋องคล้ายสารซินามาดีไฮด์ในอบเชยช่วยลดการอักเสบเรื้อรังสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมในผู้สูงอายุปลาตัวเล็กนี้ ยังมีข้อดีอีกมากสำหรับการรักษามวลกล้ามเนื้อเริ่มต้นปลากระป๋องเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงแบบพกพาที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายกระป๋องเล็ก1ใบมีโปรตีนราว 23 กรัมจึงเป็นวิธีง่ายๆให้กล้ามเนื้อได้รับสิ่งที่ต้องการโดยเฉพาะก่อนนอนที่ร่างกายกำลังซ่อมแซมตัวเองน้ำมันมะกอกที่ห่อหุ้มปลาก็มีข้อดีเพิ่มอีกน้ำมันมะกอกช่วย ชะลอการย่อยและให้พลังงานที่สม่ำเสมอยาวนานตลอดคืนคล้ายกับที่อบเชยช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดแม้ยามหลับการปล่อยกรดอะมิโนแบบช้าๆนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อเติบโตและฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องปลากระป๋องยังมีแคลเซียมและวิตามินดีซึ่งจำเป็นต่อกระดูกแข็งแรงและกล้ามเนื้อทำงานดีนอกจากโปรตีนและไขมันดีแล้วยังมีธาตุเหล็กซีลีเนียมและวิตามินบีซึ่งจำเป็นต่อการสร้างพลังงานและซ่อมแซมเซลล์ทั้งสองกระบวนการนี้จะเสื่อมลง ตามวัยปลากระป๋องจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดของผู้สูงอายุที่อยากรักษาความคล่องตัวและความเป็นอิสระ เพราะยังช่วยบำรุงหัวใจและสมองอีกด้วยลองกินปลากระป๋องครึ่งถึง1กระป๋องพร้อมน้ำมันมะกอกราว1ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อได้ประโยชน์สูงสุดลดความมันและดูดซึมง่ายบดลงบนแครกเกอร์ธัญพืชกินตรงจากกระป๋องหรือบีบมะนาวนิดหน่อยอย่าเลือกแบบแช่น้ำหรือน้ำมันถั่วเหลืองเพราะไม่ช่วยเรื่องการย่อยช้าอาหารอันดับ 6 คือโยเกิร์ตกรีก งดนมทั้งหมดไม่ใช่วิธีที่ดีในการรักษามวลกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้น ผลิตภัณฑ์นมที่เหมาะสมกลับเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาความแข็งแรงของร่างกายโยเกิร์ตกรีกเป็นตัวอย่างเด่น โดยเฉพาะเมื่อกินก่อนนอนเพราะมีโปรตีนเคซีนที่ย่อยช้าให้สารอาหารแก่กล้ามเนื้อได้ต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมงจึงเหมาะมากตอนนอนโยเกิร์ตกรีกช่วยให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นในการสร้างและ รักษากล้ามเนื้อระหว่างการซ่อมแซมโยเกิร์ตกรีกยังมีโปรไบโอติกแคลเซียมแมกนีเซียมและวิตามินบีแคลเซียมช่วยหดเกร็งกล้ามเนื้อและเสริมความแข็งแรงของกระดูกแมกนีเซียมช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและนอนหลับสบายโปรไบโอติกช่วยให้ลำไส้แข็งแรงดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นและลดการอักเสบซึ่งสำคัญต่อสุขภาพกล้ามเนื้อในวัยสูงอายุระบบเผาผลาญที่ช้าลงทำให้ผู้สูงอายุหลายคนขาดพลังงานวิตามิน B12 และไรโบฟลาวินช่วยได้ และยังมีทริปโตเฟนกรดอะมิโนที่ช่วยให้นอนหลับด้วยอย่าลืมเลือกโยเกิร์ตกรีกธรรมชาติไม่หวานแทนแบบปรุงรสที่มีสารปรุงแต่งและน้ำตาลเพิ่มกินครึ่งถ้วยถึง1ถ้วยก่อนนอนราว 30-60 นาทีจะเห็นผลดีเมื่อกินคู่กับไขมันดีจะช่วยรักษากล้ามเนื้อได้ยาวนานอาหารที่มีโปรตีนสูงสำหรับกลางคืนอื่นๆก็ช่วยได้เช่นกันทูน่าในน้ำมันมะกอกก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะแบบนี้ทูน่าในน้ำมันมะกอกจึงมา อยู่ในอันดับ 5 แม้ไม่ใช่ของว่างยามดึกที่คนคิดถึงแต่ทูน่าคือโปรตีนไร้มันกับไขมันดีที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อหลังอายุ 60 ทูน่าเป็นหนึ่งในอาหารที่มีโปรตีนสูงสุดลิวซีนกรดอะมิโนสำคัญที่กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อมีอยู่ในเนื้อปลานี้ไม่กี่คำร่างกายเราจะตอบสนองต่อลิวซีนที่น้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น ดังนั้นกุญแจสำคัญในการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อคือการได้รับลิวซีนพอเพียงโดยเฉพาะเวลากลางคืน ที่น่าสนใจคือการบรรจุทูน่าในน้ำมันมะกอกแทนน้ำมีข้อดี2อย่างไขมันดีในน้ำมันมะกอกช่วยชะลอการย่อยทำให้กรดอะมิโนอยู่ในเลือดได้นานขึ้นกล้ามเนื้อ จึงได้รับสารอาหารต่อเนื่องตลอดคืนซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายฟื้นฟูตัวเองมากที่สุดการผสมผสานระหว่างโปรตีนสูงกับอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 แบบนี้เคยถูกทดสอบกับผู้สูงอายุก่อนนอนในปี 2020 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition ผลลัพธ์คือการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น 34% ตลอดคืนเทียบกับคนที่กินอาหารไขมันต่ำหรือไม่กินอะไรเลย ผลที่ได้คือมีกล้ามเนื้อมากขึ้นหลับสบายขึ้นและฟื้นตัวเร็วขึ้นอีกด้วยถ้าอยากได้ผลแบบนี้ลองกินทูน่าครึ่งกระป๋องในน้ำมันมะกอกราว 30-60 นาทีก่อนนอนถ้าอยากอิ่มขึ้นกินคู่กับแตงกวาหรือแครกเกอร์โฮลเกรนก็ได้อยากเพิ่มรสชาติโรยเกลือทะเลนิดหรือบีบมะนาวก็อร่อยอย่าใส่น้ำสลัดเข้มข้นหรือมายองเนสเพราะจะย่อยยากและรบกวนการนอนรู้ไหมทูน่าเป็นหนึ่งในแหล่งลิวซีนธรรมชาติที่ดีที่สุดอย่าลืมด้วยว่าซาโคพีเนียซึ่งเป็นคำเฉพาะเรียกการสูญเสียกล้ามเนื้อเมื่อแก่สามารถป้องกันได้ด้วยการกินลิวซีนให้พอโดยเฉพาะ ก่อนนอนนี้จึงไม่ใช่แค่เคล็ดลับธรรมดาแต่คือกลยุทธ์จริงๆ แค่อาหารว่างหากคุณจริงจังกับการรักษาความแข็งแรงความคล่องตัวและความเป็นอิสระของคุณข้อ4เติมขมิ้นลงในนมอุ่นการรักษามวลกล้ามเนื้อสามารถช่วยได้มากโดยการดื่มนมอุ่นในกิจวัตรยามค่ำคืนของคุณหากใส่สารอาหารที่ถูกต้องนมอุ่นผสมขมิ้นเป็นหนึ่งในเครื่องดื่ม ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับผู้สูงอายุเครื่องดื่มที่ผ่อนคลายนี้มีหลายหน้าที่อย่างแรกเลยเคซีนโปรตีนที่มีอยู่ในนมอย่างมากมายเป็นโปรตีนที่ย่อยช้าซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณได้รับสารอาหารต่อเนื่องหลายชั่วโมง ขณะคุณนอนหลับสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายต้องการสารอาหารสม่ำเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงการสลายกล้ามเนื้อ ในเวลากลางคืนเครื่องดื่มนี้จึงเหมาะสมมากนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมและวิตามินดีซึ่งจำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อและกระดูกที่แข็งแรงการเติมขมิ้นเป็นจุดที่มหัศจรรย์จริงๆเคอร์คูมินสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งของธรรมชาติอยู่ในเครื่องเทศสีทองนี้หนึ่งในความเสี่ยงหลักของกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นคือการอักเสบระดับต่ำซึ่งก่อให้เกิดความเจ็บปวดข้อตึงและฟื้นตัวช้าลง เคอร์คูมิน สนับสนุนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสุขภาพข้อต่อด้วยการลดการอักเสบผู้ใหญ่อายุเกิน 60 ปีที่ดื่มเครื่องดื่มโปรตีนสูงผสมขมิ้นรายงานว่าการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น 32% ปวดข้อและคุณภาพการนอนดีขึ้นตามการศึกษาปี 2022 ที่ตีพิมพ์ใน Nutrition Neuroscience นี่คือชัยชนะ 3 ต่อไม่ต้องกังวลหากคุณแพ้มัวนมอัลมอนด์หรือนมข้าวโอ๊ตเป็นทางเลือกจากพืชแค่ให้แน่ใจว่ามีโปรตีนเสริมโดยเฉพาะจากถั่วเหลืองหรือถั่วลันเตาและเติมแคลเซียม เมื่อผสมกับขมิ้นเครื่องดื่มเหล่านี้ยังคงให้กรดอะมิโนฟื้นฟูช้าแม้ว่าจะมีเคซีนต่ำกว่ามีมากกว่าเครื่องดื่มที่เห็นขมิ้นลดการอักเสบและนมให้พลังงานกล้ามเนื้อยาวนานแค่อุ่นนม1ถ้วยนมพืชเสริมหรือวัวก็ได้เติมพริกไทยดำเล็กน้อยเพื่อช่วยร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินและคนขมิ้นผงเศษ1/4ช้อนชาหากต้องการหวานใส่น้ำผึ้งหยดเดียวแบบเบาๆเพื่อผลดีที่สุดดื่มก่อนนอน 30-45 นาทีเครื่องดื่มอุ่นๆนี้ไม่จำกัดเฉพาะเวลาก่อนนอนเท่านั้นแต่เป็นวิธีที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ในการรักษากล้ามเนื้อคุณดื่มอะไรช่วยฟื้นฟูหรือผ่อนคลายก่อนนอนไหม บอกฉันในคอมเมนต์ด้านล่างแชร์สิ่งที่ใช้ได้ผลสำหรับคุณด้วยนะอันดับ 3 เนยอัลมอนด์แม้ดูครีมี่เนยอัลมอนด์คือหนึ่งในอาวุธลับสุดยอดสำหรับการปกป้องกล้ามเนื้อยามกลางคืนเนยอัลมอนด์ให้สารอาหารที่ร่างกายต้องใช้ซ่อมแซมและสร้างใหม่ระหว่างนอนเพราะอุดมด้วย โปรตีนจากพืชไขมันดีแมกนีเซียมและวิตามินอีมาดูรายละเอียดกันไขมันดีในเนยอัลมอนด์ช่วยชะลอการย่อยและให้พลังงานคงที่ตลอดคืนสำคัญมากเพราะกล้ามเนื้อจะได้รับอาหารต่อเนื่องหลายชั่วโมงตอนร่างกายเข้าสู่โหมดอดอาหารระหว่างนอนแมกนีเซียมในเนยอัลมอนด์ยังช่วยให้นอนลึกซ่อมแซมร่างกายโดยทำให้ระบบประสาทสงบและกล้ามเนื้อผ่อนคลายอีกทั้งช่วยลดตะคริวระหว่าง คืนและป้องกันการตื่นบ่อยเพราะเครียดหรือน้ำตาลในเลือดต่ำซึ่งเป็นปัญหา2อย่างในผู้สูงอายุที่ดียิ่งกว่านั้นคือการศึกษาปี 2020 ในวารสาร Nutrients พบว่าผู้สูงอายุที่กินไขมันจากอัลมอนด์เป็นประจำก่อนนอนมีการเก็บไนโตรเจนเพิ่ม 17% ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของการรักษากล้ามเนื้อและระดับคอร์ติซอลฮอร์โมนเครียดที่เร่งการสลายกล้ามเนื้อต่ำลงอย่างมากวิตามินอีที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อและสร้างกล้ามเนื้อแทนที่จะ สูญเสียก็มีอยู่มากในอัลมอนด์เวลากินที่ดีที่สุดคือครึ่งชั่วโมงก่อนนอนรู้หรือไม่แค่ช้อนเดียวก็พอ ถ้าอยากกินมากขึ้นทาใส่ขนมปังโฮลเกรนแอปเปิลหั่นหรือแครกเกอร์ธัญพืช หรือกินจากช้อนโดยตรงก็ได้ต้องใช้เนยอัลมอนด์แท้ที่แยกชั้นและต้องควรหลีกเลี่ยงยี่ห้อที่ใส่น้ำมันไฮโดรจิเนตน้ำตาลเพิ่มหรือสารเติมแต่งที่ไม่จำเป็นเพราะจะเปลี่ยนอาหารสุขภาพให้เป็นของหวานขยะที่ดันน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้สำหรับคนที่ไม่อยากกินอาหารมื้อดึกเนยอัลมอนด์เป็นตัวเลือกเยี่ยมช้อนชาเดียวก็ให้สารอาหารบำรุงกล้ามเนื้อโดยไม่ต้องทำอาหารหรือล้างจานหากกลางคืนไม่ค่อยหิวอันดับ2คือน้ำเชอรี่เปรี้ยวน้ำเชอรี่เปรี้ยวอุดมด้วยเมลาโทนินและสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้ประโยชน์หลากหลายเต็มไปด้วยสารไฟโตนิวเทรียนอย่างแอนโทไซยานินดื่มก่อนนอนช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อลดอาการปวดกล้ามเนื้อ และช่วยให้นอนเร็วขึ้นที่สำคัญคือน้ำเชอรี่เปรี้ยวช่วยกระตุ้นเมลาโทนินตามธรรมชาติฮอร์โมนที่ร่างกายใช้เพื่อเข้าสู่นอนลึกซึ่งเป็นช่วงซ่อมแซมกล้ามเนื้อมากที่สุดนอกจากนี้ยังเป็นเกราะป้องกันการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการสูญเสียกล้ามเนื้อวัยทองด้วยการลดความเครียดออกซิเดชันการศึกษาปี 2019 ตีพิมพ์ในวารสาร International Society of Sport Nutrition ติดตามผู้มีอายุเกิน 50 ที่ดื่มน้ำเชอรี่เปรี้ยวทุกคืน ผลลัพธ์คือระดับเมลาโทนินและสารต้านอนุมูลอิสระในเลือดสูงขึ้นปวดน้อยลง 33% และคุณภาพการนอนดีขึ้น 15% โปรดจำไว้ว่าการนอนที่ดีช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวและกระตุ้นให้คุณอยากเคลื่อนไหวต่อไปถ้าตื่นมาไม่ปวดไม่นี่คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาความแข็งแรงและความเป็นอิสระหลัง 60 ดื่มน้ำเชอรี่เปรี้ยว 100% 4 ถึง 6 ออนก่อนนอน 30-45 นาที ให้แน่ใจว่าป้ายระบุว่าเปรี้ยวและไม่มีน้ำตาลไม่ใช่ผสมเชอรี่หวานสามารถผสมน้ำเปล่าหรือน้ำมะนาวเพื่อลดรสเปรี้ยวถ้าไม่ชอบน้ำผลไม้ไม่ต้องกังวลเครื่องดื่มถัดไปก็ผ่อนคลายอุ่นครีมมี่และดีต่อกล้ามเนื้อข้อต่อและการนอนเหมือนที่สัญญาว่าจะให้สำหรับคนที่ดูจนจบจากบทความใน American Journal of Clinical Nutrition อาหารที่อยู่อันดับหนึ่ง ดีกว่าหลายยาตามใบสั่งแพทย์แม้ไม่ออกกำลังกายเป็นเรื่องของการปกป้องซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังอายุ 60 อาหารแรกคือเวย์โปรตีนเชคคุณอาจไม่เคยลองเชคโปรตีนก่อนนอนแต่เวย์โปรตีนคือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดสำหรับรักษามวลกล้ามเนื้อหลังอายุ 60 ตามการทดลองทางคลินิกในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition การดื่มเวย์โปรตีนเชคตอนกลางคืนช่วยรักษาและเรียกคืนกล้ามเนื้อได้ดีกว่ายาหลายชนิดใน ผู้สูงอายุเหตุผลที่สำคัญคือลูซีน ซึ่งกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อเป็นกรดอะมิโนจำเป็น1ใน9ชนิดที่พบในเวย์โปรตีนร่างกายต้องการลูซีนมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น เพื่อกระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ และเวย์โปรตีนเข้มข้นก็ให้สิ่งนี้ได้แต่ประเด็นสำคัญคือร่างกายคุณนำไปใช้ขณะนอนหลับเวย์โปรตีนถูกดูดซึมเร็วกล้ามเนื้อ จึงได้กรดอะมิโนไวซึ่งสำคัญมากเพราะอย่างที่กล่าวไว้ เมื่อ ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากถามทุกท่านว่า หลังจากได้ชมคลิปนี้แล้วทุกคนได้เรียนรู้เคล็ดลับดีๆอะไรบ้างคะ การดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับเพียงแค่เราเลือกสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ ในชีวิตประจำวันทั้งการดื่มนมอุ่นผสมขมิ้นก่อนนอนการทานเนยอัลมอนด์บนขนมปังหรือการจิบน้ำเชอรี่เปรี้ยวก่อนเข้านอนล้วนเป็นสิ่งง่ายๆที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของเรามีสารอาหารซ่อมแซมตลอดคืนลดอาการปวดไม่ตื่นเช้ามาพร้อมความกระปรี้กระเปร่า ทุกคนลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า หลังจากลองทำตามวิธีเหล่านี้ต่อเนื่องสัก2 สัปดาห์จะรู้สึกได้เลยว่าการลุกจากเตียงง่ายขึ้นเดินได้มั่นคงขึ้น และความเหนื่อยล้าลดลงอย่างชัดเจน ฉลาดในวัยชราเชื่อว่าการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้เราแข็งแรงได้จนถึงวัย 80-90 ปีโดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากจนเกินไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะคะบอกเลยก็ได้ว่า สิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้จากคลิปนี้และจะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงคืออะไร เราอยากอ่านความคิดเห็นของทุกท่าน เพื่อจะได้สร้างเนื้อหาที่ตรงใจ และเป็นประโยชน์มากขึ้นในอนาคต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ดูและกดติดตาม Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับคนวัยเกษียณแบบนี้อีกนะคะแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและยิ้มได้ในทุกวันค่ะ